ความเห็นชอบในการขอหมายจับครับ ให้ฝ่ายสืบสวนขยายผลต่อไป ว่าในบอยที่เรารู้เนี่ย เป็นคนไหนอย่างไรมันมีเบอร์โทรศัพท์อยู่ อยากให้สื่อมวลชนทราบอย่างนี้ว่า
ผ้าพันคอผ้าพันคอ
ครับในส่วนของการนำเข้ามาก็เป็นลักษณะที่ให้ผู้ต้องหาเนี่ยขึ้นไปพักอยู่ในรีสอร์ทในพื้นที่
ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศรีท่านได้กรุณาสั่งการเน้นย้ำว่าให้หน่วยที่รับผิดชอบพื้นที่ชายแดนในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีโดยเฉพาะยิ่งหน่วยนี้นะครับเวลาประมาณ หกนาฬิกาสามสิบนาทีขณะที่เจ้าหน้าที่ครับดำเนินการตรวจค้น รถยนต์โดยสารนะครับรถตู้โดยสารที่มาจากชายแดนที่จะเข้าสู่พื้นที่ท่านนะครับก็มีแสดงการมีพิรุธนะครับก็ดำเนินการตรวจสอบท่านนะครับก็มีแสดงการมีพิรุธนะครับก็ดำเนินการตรวจสอบ มัดนะครับและหกมัดนะครับหกมัดก็มัดประมาณ สองพัน
พวกเครือข่ายพวกค้ายาเสพติดเนี่ยค่อนข้างฉลาด ถ้ารู้ว่าผิดเวลาเนี่ยได้เบอร์โทรศัพท์ไว้เรียบร้อยแล้วแต่ก็ทำการขยายผลต่อไปเพื่อจะ โยงให้ถึงผู้สั่งการนะครับและสั่งสินค้าล็อตนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้